ล่าสุดเจอหน้าหนาวเกาหลีเอาเรื่องแล้ว อากาศเปลี่ยนหน้าแหกสิวขึ้นอย่างนี้เลยจ้ะ เลยไปสรรหาลองน้องโทนเนอร์ตัวใหม่ออกใหม่นี่ก็บอกเลยว่าผิว glow ใสฉ่ำเลิศจริงว่ะอันยังที่ริบูลเกเข้าหน้าหนาวทีไรหน้ากูประสาทแดกตลอดเลยเหมือนผิวมันงงกับกาลเวลานาฬิกาชีวิตมันปั่นป่วน หน้าหนาวปุ๊บทีไรหน้ากูหอสระเอกแหกสิวมันจะขึ้นมันจะผุดหน้ามันจะลอกให้ได้เลยไม่รู้ว่านี่คือส้นตีนหมาหรือว่าหน้าคนกันแน่แล้วมันหืมสุดๆบอกตรงๆมันดูสกปรกมากเลยอะค่ะ จะแต่งหน้ากูยังอาย cushion เลยเพราะกูรู้สึกว่ามันดูสกปรกไม่เรียบเนียนไม่เป็นตัวเองเลยอะแม่ ก็เลยไปสอยน้อง Medicube พี ดี เอ เอ็น Niacinamide Toner ตัวใหม่มาฮัลโหลคุณนาไม่คิดว่าจะดีเลย แต่ว่าเขาทำถึงอีกแล้ว คือมึงหน้ากูจากคอกลอกแห้งๆกังๆ เมื่อกี้นะเกออกมาชุ่มฉ่ำ glow ใสฉ่ำแล้วผิวดูฟูขึ้นมาเหมือนฟื้นฟูมีชีวิต เหมือนวาร์ปจากหน้าส้นตีนยีราฟกลายเป็นเท้านางฟ้านุ่มใสอย่างนี้เลย คือตัวนี้นะเกแบบแจ่มมากนางมีทั้ง พี ดี อาร์ เอ็น Panthenol Ceramide Niacinamide คือบอกเลยว่ามีตัวที่แบบเติมผิวชุ่มชื้นสร้างกรอบผิวเสริมกรอบผิวฟื้นฟูหน้าขาวใสบอกเลยว่ามัน love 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 แต่ด้วยความที่เป็นรอยสิวใช่ไหมแม่มันจะขาดตัวนี้ไม่ได้เลยก็คือเป็นตัวเซรั่มของ axisy ตัวนี้นะเกช่วยลดรอยสิวรอยดำอะไรได้เลิศตรงจุดมากๆ แล้วใช้ไปเลยเพราะว่ามันทำให้ผิว glow ผิวใสผิวฉ่ำด้วยเพราะว่าเขามีsqualane แล้วก็ช่วยฟื้นฟูไปพร้อมๆกันใช้ไปเลยแม่ฟื้นฟูหน้าหนังเหียกเดี๋ยวให้มันดีขึ้นภายในสองอาทิตย์ทีเถอะบอกเลยว่าต้องไปหาตามมันเลิศผิว glow ใสฉ่ำแล้วก็คือกู้รอยดำได้จริง